แม้จะมีความตื่นตัวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าและกลายเป็นเรื่องหลักของระบบสาธารณสุขไปแล้วนะคะ แต่ว่าแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เรามีคำถามถึงว่าการดูแลระบบบุคลากรต่างๆ มีเพียงพอหรือไม่ คงต้องวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัย ถ้าหากลองสำรวจหรือประเมินกันดูแล้วเวลานี้ถือว่ามีบุคลากรที่เพียงพอกับการดูแลเรื่องนี้ไหมคะ
ตอบเลยว่าไม่เพียงพอนะครับว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยมีจิตแพทย์อยู่รวมกันทั้งหมดเพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบห้า คนเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ถ้าไปเปรียบเทียบกันในต่างประเทศอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะมีจิตแพทย์เป็นหลักพันคนนะครับอย่างสวิตเซอร์แลนด์นี่น่าจะถึง สี่พัน คน
อือฮึ
ตัวเลขที่มันต่างกันชัดเจนแบบนี้ทำให้เรากังวลแล้วครับว่าในสภาวะสังคมที่มีผู้ป่วยซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้จะนำไปสู่การ จะสู่ภาวะผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ไม่ไม่เข้าถึงระบบการรักษาแล้วก็เกิดภาวะทำร้ายตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายสำเร็จตรงนี้อาจจะมีมากขึ้นถ้าระบบสาธารณสุขไม่สามารถรองรับและก็ตอบโจทย์กับโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้
ค่ะ
อย่างเพียงพอนะครับทำไมเราต้องพูดถึงโรคซึมเศร้ากันในเวลานี้นะครับอุบัติการของโรคนี้เป็นอย่างไรอยากให้คุณบุษรินและคุณผู้ชมดูตัวเลขตรงนี้นะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยเราเพิ่งจะมาตื่นตัวกันช่วงราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรามีพูดเรื่องนี้กันเยอะมากขึ้นย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราพบตัวเลขของผู้ซึมเศร้าอยู่แค่ประมาณ สี่พันสองร้อย คนแต่หลังจากนั้นนะครับถัดมาอีก สี่ ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสน คนตัวเลขแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดและน่าตกใจ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากการ ค้นหาเชิงรุกด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มาจากผู้คนที่ป่วยเป็นโรคนี้เพิ่มมากขึ้น
คือเหมือนกล้าไปหาคุณหมอมากขึ้น
ใช่ครับเมื่อสังคมมีความเข้าใจมากขึ้นก็ทำให้พวกเขากล้าที่จะเข้าสู่ระบบมากขึ้นแต่คำถามก็คือว่าเมื่อตัวเลขผู้ป่วยที่มันมากถึง
ค่ะ
สองแสนคนนับจากปี
อืม
หกสิบ มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยมีผู้ป่วยสะสมแล้วเนี่ยหนึ่งล้านกับอีก ห้าแสน คนนั่นหมายความว่าแต่ละปีจะมีผู้ป่วยรายใหม่ครับประมาณปีละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองแสนคน
อือหือ
จำนวนที่มันเยอะแบบนี้คำถามก็คือว่าจำนวนจิตแพทย์ที่ควรจะมีหรืออัตราจิตแพทย์ที่ควรจะมีต่อประชากรนั้นควรเป็นเท่าไหร่มาดูตัวเลขตรงนี้นะครับองค์การอนามัยโลกยังไม่ได้กำหนดออกมานะครับว่าแต่ละประเทศนั้นควรจะมีสัดส่วนจิตแพทย์ต่อประชากร หนึ่งแสน คนเท่าไหร่แต่ถ้ามาดูประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะมีจิตแพทย์อยู่ประมาณ สี่พัน คนก็จะคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนในขณะที่ประเทศอังกฤษมีจิตแพทย์มากถึง เก้าพัน คนนะครับดูเหมือนว่าเกาญี่ปุ่นนี่ก็จะมากสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนมาดูที่ประเทศไทยครับประเทศไทยด้านล่างสุดเลยเนี่ยมีจิตแพทย์อยู่แค่ แปดร้อยสี่สิบห้า คนถ้าเทียบอัตราส่วนต่อประชากรแสนคนก็เท่ากับว่ามีแพทย์ที่จะดูแลได้แค่ หนึ่งจุดสอง คนต่อประชากรแสนคนก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับทีนี้ เรามาดูนะครับว่ารายจังหวัดจังหวัดไหนที่เราพบ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามากที่สุดสีม่วงเนี่ยครับจังหวัดเชียงใหม่จะมีผู้ป่วยซึมเศร้า สองหมื่น คนขึ้นไปครับ รองลงมาเป็นจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มครับอย่างนครราชสีมาแล้วก็กรุงเทพมหานครนี่ก็ถือว่ามีผู้ ป่วยซึมเศร้ามากพอสมควรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังถือว่ามีตัวเลขของแพทย์ต่อประชากรอยู่ที่ประมาณสามคนถือว่าสูงกว่าอัตราเฉลี่ยที่บอกไปสักครู่นี้ก็คือ หนึ่งจุดสอง คนนะครับในขณะที่บางจังหวัดอย่างบึงกาฬเนี่ยมีแพทย์อยู่ทั้งจังหวัดอยู่แค่สองคนแต่ว่าผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าพัน คนก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ ยังถือว่าจิตแพทย์ยังขาดอยู่บางจังหวัดบอกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยแต่ถ้าถ้าเทียบดูกับโลกภายนอกกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังน้อยอยู่
คือกราฟิกตัวนี้เนี่ยกำลังจะยืนยันชัดเจนแล้วว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าไม่น้อยนะคะพอเทียบกับทั่วประเทศกับบุคลากรนี่ก็คือไม่พอแน่นอนแล้วแนวทางแก้ล่ะคะคุณวชิรวิทย์เพราะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเสี่ยงที่จะไปสู่ภาวะขั้นรุนแรงและเสียชีวิตได้เนี่ยเราจะมีแนวทางการป้องกันได้ไหม
ครับ ผมวิเคราะห์เรื่องนี้สามแนวทางนะครับแนวทางแรกเลยคือแนวทางของการป้องกันโรคเวลาเราพูดถึงโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันเนี่ยเราจะพูดถึงแนวทางการป้องกันโรคที่ชัดเจนแม้กระทั่งโควิด สิบเก้า ก็ยังมีแนวทางในการป้องกันโรคเช่นการใส่หน้ากากอนามัยแล้ว โรคซึมเศร้ามีแนวทางป้องกันโรคหรือไม่แพทย์บอกว่ามีครับและเป็นแนวทางที่จำเป็นด้วยในขณะนี้นะครับกรมสุขภาพจิตให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคซึมเศร้าเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าให้กดยอดลงมาให้ได้นะครับโดยการที่จะให้ความรู้ขั้นพื้นฐานเสริมหน่วยบริการปฐมภูมิที่จะเข้าไปในระดับครัวเรือนเพราะว่าการเลี้ยงดูจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาแล้วไม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแก้ก็คือว่ายาที่ใช้ในการรักษาโรคซึมเศร้าถ้าได้ยาดียามีประสิทธิภาพแล้วเป็นยาที่ใช้แล้วหายขาดก็อาจจะสามารถลดจำนวนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าลงได้เหมือนกันตอนนี้ก็เลยมีความพยายามครับที่จะผลักดันยาซึมเศร้าบางชนิดที่เป็นยาที่น่าจะมีประสิทธิภาพแล้วก็รักษาให้หายขาดเนี่ยเข้าอยู่เข้าไปอยู่ในระบบเพื่อให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้านั้น สามารถที่จะเบิกใช้สิทธิ์นี้ได้แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อีกส่วนหนึ่งที่เราคงต้องทำก็คือว่าการเพิ่มจำนวนบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะจิตแพทย์ครับทุกวันนี้เนี่ยจิตแพทย์เรา โดยเฉพาะจิตแพทย์เนี่ยเป็นเป็นแพทย์สาขาที่ที่ผลิตออกมาได้ยากถ้าเปรียบเทียบกับสาขาอื่นจิตแพทย์หนึ่งคนต้องใช้อาจารย์แพทย์ถึงสามคนในขณะที่สถาบันศัลยแพทย์นะครับหรือว่าหมอผ่าตัดในปีหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตได้ถึงสามสิบคนในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเราเพิ่งจะตื่นตัวเรื่องนี้แล้วก็มีการเข้าไปเรียนเป็นจิตแพทย์เนี่ยมีนักเรียนแพทย์ที่เข้าไปเรียนจิตแพทย์เนี่ยกันมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ทำให้จำนวนจิตแพทย์นั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นการเพิ่มจำนวนจิตแพทย์จึงไม่สามารถจะทำจากแปดร้อยสี่สิบห้าคนที่มีอยู่ในวันนี้แล้วเพิ่มไปเป็นพันคนอีกปีหนึ่งและ สองพัน คนปีหนึ่งคงเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อจำกัดที่เรา คงต้องรับรู้ไว้แล้วดูว่ามีทางเลือกอื่นๆอะไรบ้างที่เราจะช่วยให้ลดจำนวนผู้ป่วยซึมเศร้าลง
ค่ะ อืม เป็น สาม ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วล่ะ แต่ระหว่างรอบุคลากรนี่ดิฉันว่าทำได้เร่งด่วนสุดคือขึ้นบัญชียาหลักนี่แหละ
ใช่ครับ
ให้ประชาชนเข้าถึงได้ได้ดีได้มากขึ้นนะคะ